สวัสดีครับจากกันบ้านทุกคน วันนี้จะมาแนะนำเซิร์ฟหนึ่งนะฮะ ชื่อเซิร์ฟ ตรงนี้ครับ เซิร์ฟนะฮะ ของเวอร์ชัน นี่ครับเซิร์ฟนี้นะใต้ ID ข้างใต้เลยครับ อ่ะก็ดูตามนี้นะฮะจดให้ทันเลยจดใส่กระดาษได้ นี่นะฮะประมาณนี้ของผมก็เดี๋ยวผมใส่ชื่อใหม่ ก็อัปเดตมากเลยนะครับเนี่ยครับอัปเดต The Survival Game บ้าง อะไรหลายอย่างนะครับก็เขาอัปเดตขึ้นมาใหม่เลยทั้งหมดเลย นี่ครับมีอันนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ครับอะไรไม่รู้ Skywars นะครับ มี Skywars ด้วยครับ ตรงนี้ก็ได้อยู่ นี่นะประมาณนี้ครับอัปเดตแบบ ก็เราจะมาเข้า Skywars ก็ทุกคนน่าจะรู้กันนะ แต่ก็ยังเข้าไม่ได้นะ สำหรับใครคนอื่นที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็จอยมาเลยนะครับ มีคนมากมายครับนี่คนไทยนะครับนี่คนไทยครับคนนี้คนพวกนี้ครับคนไทยหมดเลย นะครับ นี่ครับคนไทย คนไทยหมดเลยนะครับนี่คนไทยเย้ hello guys ประมาณนี้ก็ parkour ก็เหมือนเดิม parkour ก็อัปเดตนะนี่ครับจะเล่นอย่างโหดเพิ่มขึ้น3บล็อก ผมก็กาก parkour ไม่มีเดมอนเลยสุดได้แล้วครับเนี่ยตรงนี้ รู้สึกว่ายังไม่เปิดนะ เนี่ยพอเข้าไปมันจะเด้งออกเนี่ยพอเข้าไปมันจะเด้งออก แบบนี้นะครับซึ่ง ก็ขอจบโอเคแค่นี้